โอ้ก็
สี่พัน งาม
นะได้หลายเนาะก็ถือว่าหางน้อยงามๆพี่น้อง
สี่พันงาม
มา ก็ถือว่าสุดยอดไปเบ้า คือพวกเราขี่รถจักรมาจุดนั้นพี่น้องพวกเขาเบิ้งเบิ้งตัวต่ออยู่จุดนั้นซ่องเข้ามาทางนี้พี่น้องเห็นตัวต่อนั้นมันบินผ่านเข้าผ่านออก แล้วพวกเขาก็ พากันมาซ่องจุดนี้พี่น้อง นี่แหละ เห็นตัวเข้าตัวออกเลยพี่น้องเห็นง่ายๆทางนี้ ก็ถือว่าลงดีนะหัวหน้าคุณเนาะ ไปลองเข้าไปรุ่นกันพี่น้อง คือว่าฟุกนะพี่น้อง ขี่รถปั๊บจอดรถปั๊บเจอเลย บ่บ่บ่ห่างจากจุดที่เราเบิ้งไปเลยประมาณร้อยกว่าเมตรพี่น้อง นี่แหละ จุดนี้แหละไปรุ่นกันว่าที่ห่างง่ายห่างน้อยเบ้าคูณไป เห็นง่ายเจอง่าย อากาศจะดีนะเบ้ามือนี่ แต่หน้าชิมีหลายหางอยู่พี่น้องเพราะเห็นโตหลาย โตบินผ่านเต็มเลย อ๋อไอ้น้อยหางง่ายอยู่กอไผ่คุณ น่าอยู่ต่ำๆเลย โอ้ยมันตัดลงตัดลงเลย บางทีน่าจะมีหลายหางอยู่ กอไผ่เรานะ ฮะ แถวๆนี้แหละ ห่วยยังตก ตกน้ำมันออกอ่ะ ทางหน้าคุณที่ มันน่าจะเข้าไปเลยบังเด้อ ระวังเด้อ ง่ายเห็นมันลงเนี่ย บังตัวเข้าตัวออกเด้อ พี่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 ลูกพี่ พี่พี่ พี่นะพี่นะเดี๋ยวดิ เฮ้ยเห็นไรละ คือว่าหังกระโบใหญ่ปานไหนพี่น้องกับหังผู้ดีงามเนาะประมาณสามสี่แผ่น เดี๋ยวหังนี้ใช้เบ้าคูณใช้สุดตีเอาพี่น้องเดี๋ยวเบ้าคูณกำลังตัดไม้อยู่ เดี๋ยวเออเดี๋ยวยัดขอกอกอเอาเอาง่ายก่อนนะเอาขอกง่ายก่อนท่าน เดี๋ยวมันชี้หักเลย คือพวกเขาก็มาแต่เศร้าพี่น้อง ขี่รถผ่านมาก็มาเจอเลยเอากล้องซ่องเข้ามาเดี๋ยวฟุกฟุกพี่น้องฟุก มาไหล เดี๋ยวใช้เบิ้งเลยพี่น้องบุหัวจะเห็นบ่ นั่นแหละต่อนะ ต่อเสือ หางก็ผู้ดีงามพี่น้องหางน้อยน้อยๆป้อมๆอยู่ เอาง่ายๆสบายๆนะหางนี้ เดี๋ยวเจอกันตอนเอาพี่น้องเจอกัน
ได้เยอะ
ตอนนี้เบ้าคูณพร้อมแล้วพี่น้องตอนนี้ใส่ชุดเรียบร้อยเนาะเบ้าคูณพร้อมบ่
เอาละ
ตอนนี้เบ้าคูณเอาพร้อมพี่น้องเดี๋ยวเขาจะออกไปเนาะให้เบ้าคูณจัดการเบ้าคูณจัดการเลยนะเบ้าคูณเด้อ
โอเค
โอเค
let's go
ได้ทุกอย่าง
ได้ละ อันนี้ก็เป็นหางต่อหัวเสือพี่น้องก็ถือว่าผ่าน ก็ลูกก็สิประมาณนี้ งามไรเนาะประมาณสี่ท่าน
ยินเสียงพี่น้องน่าสิมาแล้วพี่น้อง จังไหนเบ้า เบ้าคูณมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปก่อน ไม่ไล่บ่
โอ้
นะไม่ไล่เนาะก็ถือว่าห่างน้อยทำงามพี่น้อง
สี่พันงาม
มา ก็ถือว่าสุดยอดไปเบ้า อยู่นี่ก็ได้ถอดชุดก่อน ถอดชุด ถอดถอดลุ่มมาเนี่ยลุ่ม
เกี่ยวอะไรก็ได้ที่ตัวนี้
ฮะ คิดว่าจะได้ไหลกันไหม
ฮะ
เราจะได้หันมากัน ลูกไหลกัน แค่นี้
โอ้เรื่องแล้วงามเลย
ไม่นางออกหรอพี่
ออกแล้วจับไปต้นไม้เลยบนไกลมันจับต้นไม้ตัวนึง
โอ้เยี่ยม
เกี่ยว
เดี๋ยวเจอกันทางต่อไปพี่น้องครับว่าเจอเนาะเดี๋ยวเจอกัน